สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการสมัครใช้งานบัวหลวง M Banking หรือธนาคารกรุงเทพนะครับ วิธีการสมัครบัวหลวง M Banking หรือธนาคารกรุงเทพนะครับ เราต้องทำอย่างไรนะครับบางกอกแบงค์นะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ เป็นของธนาคารกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไปเปิดบัญชีที่สาขา แล้วบางทีนะครับ แล้วนานๆไปบัญชีมันเก่ามากแล้ว แล้วบางทีมันไม่มีแอปใช่ไหม บางทีเราต้องการที่จะสมัครทำอย่างไรดี วันนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเตรียมเนื้อหาประมาณ 3 นาทีนะครับ เพื่อให้ทุกคนสมัครกันเลย นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการ นะครับเขาบอกว่าสวัสดี ยินดีต้อนรับสู่นะครับบริการ นะครับmobile Banking นะครับของธนาคารกรุงเทพนะ เราก็กดที่คำว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ ผมวงกลมให้แล้วนะท่านผู้ชม กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ จากนั้นเราก็ทำการมาเลือกที่คำว่า รหัสประจำตัวมันอาจจะยุ่งยากนิดนึง ผมให้แนะนำว่ามีบัตร ของ ATM ของบัตร บีเฟิสต์ สมาร์ท นะครับ โอเคปะอันนี้ผมจะให้มีบัตรนิดนึง อันนี้ผมมีบัตรแล้ว นะครับท่านผู้ชม ก็คืออย่างเงี้ยแม่ผมมีบัตรนะ ก็คือผมจะสมัครให้แม่ผมนั่นเองนะครับ ก็คือผมยังไม่มีบัตร ผมยังไม่มีธนาคารกรุงเทพนะ <coughs> ก็คือ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่า บัตร บีเฟิสต์ สมาร์ท นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะมีคำว่ารหัสประจำตัวนะครับ 1 ก็คือรหัสประจำตัว 2 คือบัตร บีเฟิสต์ นะครับ 3 ก็คือบัญชีเงินฝากนะ ถ้าเข้าด้วยบัญชีเงินฝากมันอาจจะยุ่งยากนะครับ โอเคปะ ก็คือมันให้สแกนใบหน้ามันก็จะยากนะครับ ตอนที่เราไปอัปเดตข้อมูลนะครับ เรากดที่คำว่า บัตร บีเฟิสต์ นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าบัตร บีเฟิสต์ เลย นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อันที่1ก็คือ ผมทำตัวเลขให้แล้วนะ อันที่1ก็คือใส่บัตร บีเฟิสต์ สมาร์ท 16 หลักนะครับ อันที่2ก็คือ ใส่ บัตร ATM นะครับ 6 หลักหรือ 4 หลักนั่นเองนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือ กดต่อไปเลยนะครับ ที่ผมวงกลมให้นะท่านผู้ชม แล้วก็ 1 ก็คือระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 2 คือเบอร์มือถือ 3 ก็คือ อีเมล 4 ก็คือรหัส อันนี้รหัสแนะนำไม่ต้องใส่นะครับท่านผู้ชมก็จะเอามานี้กันเลย นะครับ โอเคปะ รหัสผู้แนะนำไม่ต้องใส่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นวันนี้กันเลย นะครับ กดต่อไปเลยนะครับ โอเคปะ จากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัส กำหนดรหัส ของแอปพลิเคชันธนาคารกรุงเทพ นั่นเองมันจะเป็นมานี้เลยนะครับ ขอทิ้งท้ายด้วยอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครยังไม่มีบัญชีของธนาคารกรุงเทพ แนะนำว่าเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพด้วยคลิปผมเลย นะครับโอเคปะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนี้ นะครับเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพนะ เปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับ เปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับ เปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับพีรพลมีเดีย นะครับโอเคปะ เดี๋ยวผมก็ไปเปิดที่สาขานั่นเองนะครับผมไม่เปิดออนไลน์หรอกเนาะเพราะว่ากล้องผมมันสแกนใบหน้าไม่ได้นะครับ โอเคไหมครับ ก็คือว่าผมจะทำคลิปนี้นะครับคลิปนี้เลย นะครับโอเคปะ
ตัวสวนทางกับคุณประธานจะ
คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพเห็นไหมก็จะเอามานี้เลย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา
นะครับโอเคครับสวัสดีครับ